มิวนิษฐาอวดแฟชั่นเอวลอยโชว์ท้องป่องแล้ว เจอชาวเน็ตสวนกลับแบบรัวๆ ในที่สุดก็มีซุปตาว่าที่คุณแม่มือใหม่ประดับวงการอีกคนแล้วนะคะสำหรับมิวนิษฐาที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวที่ตื่นเต้น แต่ชาวเน็ตอย่างเราๆก็ตื่นเต้นหนักไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าเป็นซุปตาสาวที่มีเรื่องราวที่ทำชาวเน็ตตั้งตัวไม่ทันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านั้นเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาวมิวก็ประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานสายฟ้าแลบกับหนุ่มนอกวงการไฮโซเซนธราพุทธ งานนี้เมื่อเวลาผ่านไป สาวมิวก็เผยข่าวดีอีกครั้งนั่นก็คือกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วนั่นเองค่ะ และล่าสุดออร่าความเป็นว่าที่คุณแม่ก็สวยเจิดจรัสเลยทีเดียว เมื่อสาวมิวได้โพสต์รูปภาพในวันสบายๆ อวดแฟชั่นด้วยกางเกงยีนขายาวและเสื้อเอวลอย ก่อนจะระบุแคปชั่นแบบเก๋ๆว่า Hello Baby Bump เริ่มมาแล้วนะ โดยคำว่า Baby Bump ก็หมายถึงท้องที่โตขึ้นเรื่อยๆ ในหญิงที่กำลังตั้งครรภ์นั่นเอง แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์โต้กลับว่ายังผอมอยู่เลย ไหน Baby Bump เรียกได้ว่าหุ่นของคุณแม่ที่เพิ่งท้องได้สามเดือนก็ยังคงผอมเพรียวไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ